เวลาที่ฝึกฝน ฉะนั้นโยคีโยคาวจรทั้งหลาย อาจจะเข้าใจว่าจิตเราวันหนึ่งหนึ่งเนี่ยนั่งกรรมฐานทำไมมันซุกซนมากเลย อยู่พองเนาะยุบเนาะ ไม่ทันได้ถึง นาทีเลย ไม่รู้ไปคิดอะไรอีกแล้ว อย่างเงี้ย ซุกซนไปได้ทุกเรื่อง เรื่องที่ชอบชอบก็ไปซุกซน เรื่องที่ไม่ชอบ นะ เรียกว่าเรื่องที่ชอบชอบก็เรื่อง กิเลสอย่างกลางอย่างกามฉันทะเนี่ย ความใคร่ในกาม กามฉันทะคือ ความ เรื่องที่ไม่ชอบ พยาปาทะ สิ่งที่เราไม่ชอบ สิ่งที่เคยอาฆาตไว้ เกลียดกันไว้ แค้นกันไว้ ตั้งแต่ปีไหนเนี่ย มันซุกซนไปนึกถึงไหม นั่งกรรมฐานอยู่ ร้อนไปหมดเลย พอนึกถึงเรื่องนี้ จิตมันไม่เมตตาละ นะ เพราะมันพยาบาท จะเห็นชัดเลยว่า เอ๊ะ มันซุกซนไปได้ยังไง บางครั้งเรา ก็รู้สึกว่าต้องทนทุกข์เพราะ จิตที่มันพยาบาท หรือบางครั้งเนี่ย มันไม่พยาบาทใครหรอก แต่ว่า จิตมันมีความหลง ถีนมิทธะมันเข้า ถีนมิทธะมันเข้า มันก็ไม่อยาก มันขี้เกียจ นะ มันขี้เกียจ มันท้อถอย มันไม่กระปรี้กระเปร่า มันไม่สดชื่น มันไม่ขยันขันแข็งแล้ว จิตมันไม่เอาการเอางานแล้ว มันเสื่องซึม เหมือนคนหลับอะ เหมือนจะหลับ เห็นไหม มันซุกซนไปเรื่อย ถ้าไม่เข้าใจมันเนี่ย เราก็จะไปติดข้องอยู่กับมัน เพราะมันไม่ได้ดั่งใจ เพราะมันไม่ใช่เรา มันเป็นอนัตตา ธรรมะมันเป็นอนัตตา ไม่ใช่อัตตา พอแก้ปัญหาก็เหมือนแค่เปลี่ยนอารมณ์ แต่ถ้าเข้าใจสิ่งที่มีจริง เราก็กำหนดรู้ตามสภาพที่มันมีมันเป็น เกิดได้ดับได้ มันก็ขัดเกลาไปเรื่อยๆนะ เอาความเป็นอัตตาตัวตนออกไปเรื่อยๆ รู้ถูกเข้าใจถูกในสิ่งที่กำลังปรากฏอยู่ ตามความเป็นจริง ไม่นานวิปัสสนาญาณก็ ปรากฏ แทงตลอดในสิ่งนั้นได้ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันยากนะ พองเนาะยังไม่ทันยุบหนอเอา ไปไหนแล้วเนี่ย ดึกขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอ ยังไม่ได้กี่ก้าวเลยคิดไปเรื่องโน้นเรื่องนี้ ซุกซนไปเรื่อย บางครั้งก็เป็นเรื่องเก่าๆนึกขึ้นมาคิด ขึ้นมาปรุงแต่งขึ้นมา บางครั้งเดินไปก็ไม่รู้ว่าเดินอยู่แล้ว ไม่รู้ชัดว่ากำลัง นะกำลังเดินอยู่ไม่ได้อยู่กับ สิ่งที่ อยู่เฉพาะหน้าที่เรียกว่าปริมุขขังสติงอุปทเปตวา ไม่ได้รู้ ในสิ่งที่กำลังปรากฏอยู่แล้ว สติสตังก็ไปไหนไม่รู้ อกุศลมันก็เข้า แต่ถ้ารู้ตามจริงเนี่ย มันก็ไม่ได้มีอะไร จิตมันเกิดที่ไหนมันก็ ดับไปที่นั่น มันดับไปที่นั่น นะมันไม่ได้ ไปซุกซนที่โน่นที่นี่นะแต่เพราะ ถ้าพูดภาษาโลกโลกเขาเรียกว่า อารมณ์มันพาไป นะอารมณ์รัก อารมณ์ชัง อารมณ์หลงพวกเนี้ย มันพาไป มันพาไปเรื่อยโดยเฉพาะ ความไม่รู้ ความไม่รู้น่ะมันพาไปแต่พอรู้ทันอ๋อมันเกิดที่นี่มันดับที่นี่ มันก็จบไป แต่พอไม่รู้อ้าวไปอีกละ เนี่ยเป็นอยู่อย่างนี้ตลอด ยันเวลาที่ฝึกเนี่ย ก็จะเห็นชัดเลย เวลาง่วงก็เหมือนกัน บางครั้งเนี่ยง่วงน้องง่วงน้องก็เอาไม่อยู่ เอาน้ำเอาโน่นเอานี่มา คือเปลี่ยนอารมณ์ไปเอาน้ำล้างหน้า ไป นวดคงนวดคอ ไปในที่สว่างสว่างบางครั้งก็หายบางครั้งเดินเร็วก็ดีขึ้น แต่บางครั้งก็บังคับไม่ได้ นะบางคน กราบสติปัฏฐานก็ ปั๊บเลย หลับไปเป็น สามสิบนาที บางคนต้องสะกิดสะกิดนึกว่าเป็นลมไม่ใช่ พอ นั่นแต่บางคนกรนเนี่ยครอกครอกเลย <laughs> เอออันนั้นหลับจริงนะจะโกหกเพื่อนบอกว่าไม่ไม่ ยังรู้ตัว <laughs> ไม่ใช่ เพราะเพื่อนได้ยินกันเต็มหมดว่ากรนเสียงดังด้วย นะกราบแล้วเงียบไปเลยนะ นี่แหละมันบังคับไม่ได้ นะอนัตตานะถ้ามันปัจจัยเหตุปัจจัยมันพร้อม ยังไงก็บังคับมันไม่อยู่ แต่ถ้ามันไม่มีปัจจัยทำให้ง่วงให้ซึมให้ท้อถอย นะให้ขี้เกียจเนี่ย มันก็ไม่เกิด นะมันไม่เกิดขึ้นหรอก แล้วก็อุทธัจจกุกุจจะเนี่ยความฟุ้งซ่านพวกเนี้ย นะก็ไปนึกถึงเรื่องที่ล่วงมาแล้วนะเอามาคิดหรือบางครั้งก็เอาเรื่องที่ยังมาไม่ถึงเนี่ยมาคิดก็เรียกว่า ซุกซนสังขารมันปรุงแต่งมันซุกซนไปอีกแล้วพอเผลอมันก็ซุกซนไป เราก็เลยต้องทนทุกข์อยู่กับมันแต่พอรู้เท่าทัน กำหนด ทัน แยบคายมากขึ้น อิริยาบถย่อยดีอย่างนี้บางคนก็รู้สึกเออความฟุ้งซ่าน ลดลงเนี่ยมันก็เป็นมีเหตุมีปัจจัย หรือเข้าใจสิ่งที่มีจริง ที่กำลังปรากฏมากขึ้นว่าอ๋อมันไม่ใช่เราฟุ้งก็สักแต่ว่าฟุ้ง แค่ฟุ้งไม่มีเราฟุ้งมันเกิดที่ไหนดับที่นั่น อ่ะเกิดที่ใจก็ดับที่ใจ นะธรรมารมณ์ มโนวิญญาณ นะ รับรู้พวกธรรมารมณ์ที่เกิดมันเกิดที่นั่นอ๋อดับไปที่นั่นละ พอรู้จริงอย่างเงี้ยก็คือเข้าใจพอเข้าใจแล้วก็แทงตลอดในสิ่งที่กำลังปรากฏ แล้วก็ไม่ต้องทนทุกข์แล้ว นะไม่ต้องทนทุกข์ ไม่ต้องทนทุกข์ กับจิตที่ มันชอบซุกซุกซน นะ ต้องทนทุกข์เนี่ยก็ไม่ต้องทนทุกข์แล้ว มันจะซุกซนไปไหนก็ตามแต่เราเข้าใจมันแล้ว รู้สภาพว่าเออมันก็แค่ทำหน้าที่รู้ สิ่งที่มันรู้ ก็คือแค่อารมณ์หรือแค่สิ่งที่มาประกอบ ซึ่งทั้งสองสิ่งเนี่ยเกิดที่ไหนดับที่นั่น แล้วจะไปยึดถืออะไรก็ไม่มีเราให้ยึดถือแล้ว เข้าใจพอกระทบพอเห็นปุ๊บได้ยินปั๊บ ได้กลิ่นปุ๊บอย่างเงี้ย หรือสัมผัส หรือธรรมอารมณ์เกิดขึ้นนะครับ ความรู้ความหาทุกอย่างความเข้าใจมันเกิดขึ้นพรึบพร้อมกัน แทงตลอดในสิ่งนั้นเลยว่าอ๋อมันเป็นเช่นนี้เอง มันเป็นอย่างนี้เอง ไม่เห็นมีอะไรน่าติดข้องเลย ความซุกซนของจิตก็จะไม่มีแหละ เพราะอะไร เพราะจิตมันมีความฉลาดประกอบอยู่ มีสติประกอบอยู่มีปัญญา รู้ว่ามันเกิดได้มันดับได้เนี่ยมีสัมปชัญญะ แล้วจิตมันก็หายพยศแล้ว นะไม่ซุกซนแล้ว มันก็อยู่กับ สิ่งที่ดีงามไปแล้วอยู่กับสติอยู่กับปัญญา